เอาพี่โจขึ้นเหมือนที่นี่นะ
ใครจะเก่งมาจากไหนลองดูนะ ไปหาลูกค้าเลยลุงหา
เคียงขึ้นเคียง
ดีแล้วอยู่สามสิบ
เอาหนักๆเลยนะคะพี่ติ๋ม
ถ้าใครโดนตีบ่อยๆหน่อยก็เป็นไวหน่อย
เดี๋ยวถ้าเป็นเป็นอะไรไปจะมาเอาคืน
อืมนั่นแหละค่ะ เอานิ้วก้อยแตะแตะเบ้าตาลูกค้าถูกแล้ว อ่าค่ะยังยังเข็มไว้ค่ะ ตั้งเข็มให้ตรงค่ะ ที่นี่ตั้งเข็มให้ตรงนะคะ อ่า ถ้าตั้งเข็มไม่ว่าสักคิ้วหรือว่าล้างคิ้วต้องตั้งเข็มให้ตรงนะคะ เนี่ยเวลามันสีมันออกมามันจะเขียวๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เนี่ย
ผสมต่ำก็ต่ำไป
เขียวๆอย่างเงี้ยนี่นักเรียนนะคะ และลงมือปฏิบัติจริงนะคะ อ่าอ่ะ อาจารย์ขอนิดนึงค่ะ คุณคุณอะไรนะเป๊กกี้ใช่ไหมเป๊กกี้ ถ้าสมมติว่ายืนยันให้หน่อยเพราะเมื่อกี้คนโทรมาถามซื้อน้ำยาอีกแล้วสี่คน
โอ้
คุณบอกอาจารย์นิดนึงว่าถ้าไม่อบรมจะทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อืม
แน่นอนเลยค่ะ
ถามว่าอาจารย์จะได้เงินไหมทีนี้เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ อาจารย์ให้มากกว่าที่ที่อบรมด้วยซ้ำ
ใช่
คุ้มมากค่ะ
ถ้าคุณไปซื้อน้ำยาไปใช้ มันทำไม่ได้
ไม่มีทางได้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์สาบอกด้วยว่าเกิดเอ่อหลังจากออกแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเกิดซื้อไปเฉยๆแล้วไม่เข้าอบรมก็จะตกใจแล้วก็มาโทษน้ำยาอีกว่าน้ำยาไม่ดี
ใช่ มีขั้นตอนเยอะไหมคะ เยอะมากไหม เยอะ antiseptic ต้องใช้ตรงไหน
เยอะ
ซานิยังไง
ใช่
น้ำยายังไง shooting ยังไง
ขนาดแค่ดูเฉยๆคิดว่าตัวเองทำได้พอมาลองเอ้า น้ำหนักมือลงเข็ม
ใช่
แล้วก็เกายังไงแล้วคุณจะซื้อไปคุณบอกเกาเออคุณนวดยังไง คุณยังนวดไม่ถูกแล้วมันจะออกไหม
ใช่เนี่ยนี่คือความจริง
คือมันต้องลงมือแล้วก็มาเห็นจริงปฏิบัติงานจริงค่ะ
อันนี้มาจากประเทศอะไรคะ
ฮังการีค่ะ
ฮังการีใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คืออาจารย์อยากให้นักเรียนตอบ ถ้าอาจารย์พูดเองจะคิดว่าอาจารย์อยากได้เงินค่าอบรม
ไม่เลย
มันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ
คืออาจารย์แค่ต้องการให้เอ่อ
คุณรู้วิธีการใช้จริง
ใช่รู้วิธีการใช้จริง ๆ แล้วประสิทธิภาพของน้ำยาจะออกมาได้ดีกว่า ที่คุณซื้อไปโดยที่คุณไม่รู้ แล้วคุณไปเดาเอง
ๆ
อันนั้น
ลึกไม่ลึกก็ไม่รู้อีก
ใช่
ไม่รู้ไปขูดยังไง
ขนาดหนูลงอาจารย์มาช่วยเออต้องลึกแบบนี้นะน่ะ เห็นไหมเราก็ได้ได้มากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ประสิทธิภาพของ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 น้ำยาก็จะดีกว่าได้ผล
ใช่ค่ะ
ที่ดีกว่าค่ะ
เราเกาเบาๆเพื่อกระตุ้นให้น้ำยามันลอยขึ้นมานะคะ พอมันเริ่มเขียวเลยไหมเนี่ยค่ะค่อยๆนวดออกเนี่ยคือซานินะคะ ใช้ซานินวดออก ถ้าคุณไม่เรียนไม่อบรมคุณจะรู้เรื่องเหรอคะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
เลิกความคิดไปเลย
แล้วทีนี้แล้วทีนี้เวลาล้างมีล้างหลายหลายหลายแบบหลายเคสไหมคะ อันนี้เคสลายเส้นบวกสไลด์
สไลด์
มีเคสอ่าซิสกีนะเมื่อกี้เห็นปะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเคสเก็บงาน
เก็บงานใช่
อันนี้
มีเคสคุ้มไหมคุ้มไหมคะทีนี้
คุ้มมากค่ะอาจารย์
มีเคสแบบว่าลายเส้นนะคะ มีเคสเก็บงานไปไหนละคุณคุณเพน
อันนี้คุณไม่ต้องไป
เพนติ้งนองอันนี้เคสเก็บงานนะคะ
ไปไป
เก็บงานนะคะ
ค่ะ
ขึ้นโครงแล้วเก็บงานส่วนที่เหลือ อันนี้เคสลายเส้นรอบสอง
ใช่ค่ะ พี่ดึงให้หน่อย
เดี๋ยวก็จะมีเคส คอสกรีนนะคะมีหมดเลยนะคะ
มือมันติดอันนี้แล้วมันยาก
เคสล้างสกรีนมีให้ดูหมดเลย อบรมสามหมื่นห้า ถ้าบอกว่าอาจารย์อยากได้เงินไม่อบรมแค่สามหมื่นห้าละค่ะนะคะ คือถ้าคุณไม่อบรมคุณทำไม่ได้จริง ๆ คนถามมาถามซื้อน้ำยาล้างคิ้ววันหนึ่งเป็นสิบคนเลย มันขายไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณไม่อบรมนะคะ ต้องเข้าใจด้วยว่ามันต้องละเอียด การทำคิ้วเนี่ย ละเอียดเท่าไหร่ งานล้างละเอียดอีกสิบเท่าตัวเลยค่ะนะคะ งานล้างเป็นอีกสิบเท่าตัวเลยนะคะ มันไม่ใช่น้อยๆเลย งานล้างนี่ละเอียดมากนะคะ คุณจะคิดว่าจะมาซื้อน้ำยาแล้วไปใช้เองฟังจากปากนักเรียนนะคะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะพูดเองนะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้ขนาดคิดว่าตัวเองทำได้ แล้วพอมาดูเฮ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะคุณต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะแล้วก็
ใช่ อือฮึ
คุณต้องทำเป็น
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะซื้อไปแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ มันมีขั้นตอนหลากหลายค่ะนะคะแล้วมีงานแก้หลากหลายงานนะคะ มีงานแก้หลายแบบหลายอย่าง นะคะ ของคุณโจ อันนี้มาเรียน turn นะคะ แล้วก็ล้างรอบสองแป๊บนึงจารย์ดู ใครจำคุณโจได้คะ ที่มีหลาย ๆ มือลุมๆๆยี่คิ้ว เห็นไหมอ่ะดูก่อน คุณโจเป็นแผลเป็นไหมคะ
เทเลย
ไม่เป็น
เอาอันนั้นเอา
มีความสุขไหม
มากๆ
อ่า ไม้จิ้มฟัน
มาก ๆ เห็นไหมคะน้ำยาของเรานะคะอ่าน้ำยาของเราอีกแล้วหาน้ำยาอาจารย์อีกซะ น้ำยาลิจูวี่นะคะ ไม่เป็นแผลเป็นค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ฟังคำยืนยันจากนักเรียนนี่ล้างรอบสองแล้วนะคะ นี่นะคะ ลองดูนะคะ วันนี้เราอบรมเรียนการล้างคิ้วนะคะ เริ่มยาลิจูวี่แล้วก็หลักการต่างๆ ที่อาจารย์นกแก้วสอนไม่เหมือนใครนะคะ ที่สาขาอุดรธานีและกทมนะคะ สนใจติดต่ออาจารย์นกแก้วได้ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ